สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
พลอย ชิดจันทร์จัดชุดใหญ่ปิดโรงหนังทำเซอร์ไพรส์สามี เติมความหวานให้กันไม่หยุดสำหรับคุณแม่ลูกสี่พลอยชิดจันทร์กับสามีเคนหงซึ่งล่าสุด เนื่องในวันครบรอบความรัก สิบห้า ปีของทั้งคู่ คุณแม่คนสวยก็แท็กทีมกับลูกๆปิดโรงภาพยนตร์ เพื่อจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ให้กับคุณพ่อแต่แผนเกือบแตก เพราะน้องชิลินลูกสาวคนเล็ก ได้เผลอพูดออกมาว่า I know what gonna happen ซึ่งแปลว่าฉันรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่สุดท้ายแผนเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดี ซึ่งคุณพลอยได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ ขณะเซอร์ไพรส์สามีลงอินสตาแกรมระบุว่า พี เค fifteen Anniversary เติมความหวานกันหน่อย เซอร์ไพรส์เกือบจะเนียน แผนเกือบแตก ลูกๆโตขึ้นเราช่วยกัน ขอบคุณลูกๆที่เก็บความลับกันเป็นอย่างดี แค่ในโรงหนังตอนจะฉายคลิปเซอร์ไพรส์ ชิลีนดันพูดมาลอยๆ I know what gonna happen มามีลุ้นมาก บอกเลยเซอร์ไพรส์เอง ซึ้งเอง อินเอง รัก daddy นะคะ รักมา สิบห้า ปีแล้วและจะรักอยู่ตลอดไป ที่สำคัญขอบคุณโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ เอ็กซ์ Cinema Maya เชียงใหม่ ที่ทำให้การเซอร์ไพรส์ครั้งนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆ นั่นเองล่ะค่ะ